ก็สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าส่งแร็คมาให้แก้นะครับก็คือเขาแก้มาแล้วหนึ่งครั้งครับผมคือทำเสริมแรงแบบที่พี่ๆเห็นนะครับมีสแตนเลสแบบเนี้ยครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเดี๋ยวว่าผมจะมาแก้คือผมจะใส่เหล็กฉากเพิ่มไปทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าผมก็ถามลูกค้าแล้วครับต้องการความสวยงามไหมเขาบอกว่าไม่ต้องการถ้าต้องการความแข็งแรงเดียวครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการรื้อนะครับผมก็จะรื้อพวกแร็คหลังออกให้หมดก่อนเลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเออเราจะแก้ยังไงครับเราจะวางงานยังไงก็ต้องมาวิเคราะห์ดูก่อนนะครับผมก็ต้องดูก่อนนะครับผมอ่านี่เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องผมก็ต้องการตัดตัวเสริมแรงเดิมออกนะครับผมก็จะมีเหล็กอย่างเงี้ยครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยเลยเลยครับผมผมก็ต้องการตัดออกไปเลยครับเดี๋ยวเราก็จะเสริมเหล็กฉากยาวๆเข้าไปเลยนะครับผมก็คือข้อดีของเหล็กฉากครับมันจะเป็นรูปข้างตัว L ครับผมการรับน้ำหนักมันก็จะรับได้ดีนะครับผมอันนี้ผมก็ค่อยๆเจียตัดเล็มๆออกไปก่อนนะครับผม ชิ้นงานเราก็จะทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าก็ค่อยๆเอาค้อนเคาะออกนะครับผมอ่าเคาะออกไปเลย อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับผมก็ทำการเจียรอยแบบรอยที่รอยเชื่อมเก่าอะไรแบบนี้ให้มันเรียบเนียนไปกับเนื้อเหล็กนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูงานของเรานะครับมันก็จะมีรอยฉีกขาดทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับผมผมก็ต้องทำการเจียครับเจียร่องครับผมเจียร่องทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกับเจียเนื้อเดิมออกแล้วก็เติมเนื้อเข้าไปใหม่ประมาณนี้ครับผมอ่าก็จะเติมมาเยอะๆเลยครับให้มันซึมลึกให้ได้มากที่สุดนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่เชื่อมตรงที่มันเป็นเหมือนกับตัวแก็บอะไรประมาณนี้ยาวๆเลยครับแบบเชื่อมเติมเนื้อให้มันหนาๆขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเหล็กอ่ะมันหนาแค่สองมิลเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็ไล่เติมไปเลยครับอ่าเติมไปเลยยาวๆเลยครับเติมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเหมือนกับทำการเสริมเนื้อให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยครับอ่าแล้วก็เคาะสแลกออกนะครับผม อ่าก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เชื่อมเก็บด้านหลังอีกทีนะครับผมแล้วก็เจียเก็บชิ้นงานแผ่วๆพอนะครับผมอ่าก็เจียเก็บไปเลยทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ก็เจียไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเล็งนะครับเอาเหล็กฉากมาลองเทียบดูนะครับว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับประกบยังไงนะครับผมอันนี้ก็มาลองดูนะครับผมแล้วก็จะตัดองศานิดนึงครับค่อยๆเจียและเอ่อเจียแต่งไปครับผม อ่าประมาณนี้เลย อันนี้ก็ค่อยๆเว้าครับเว้าเว้าเพื่อให้ชิ้นงานมันเข้ารูปเข้าทรงมันได้นะครับผม อ่าค่อยๆเล็งไปเรื่อยครับ อ่าแต่งไปเรื่อยครับเจียแต่งไปเรื่อยๆนี่ก็ชิ้นงานก็โอเคเราก็ขีดเลยนะครับผมพอขีดเสร็จแล้วเราก็มาทำการตัดเลยนะครับก็จะตัดยาวๆไปเลยครับตัดเอาตัดเอ่อตัดริมเส้นนะครับผมที่เรามาร์กไว้นะครับผม อ่าแล้วก็มาทำการทาบดูนะครับก็โอเคแล้วเราก็ตัดเลยนะครับผมตัดด้านปลายเลย อ่าแล้วเราก็มาทำการเชื่อมครับผมก็ทำการเชื่อมแท็กแบบนี้นะครับผมก็จะจิ้มไปจุดหนึ่งก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันดึงจนเกินไปครับ ก็จะแท็กตรงข้ามครับผมอ่าแล้วก็มาแท็กด้านนี้ด้านในครับ อ่า แล้วก็ไล่เชื่อมเลยครับผมคราวนี้ อ่า ค่อยๆ อย่า อย่า อย่าเพิ่งเชื่อมเต็มจนหมดนะครับ ก็ค่อยๆเว้นระยะไปเรื่อยๆครับ ส่วนในเรื่องสีนะครับ ทางเจ้าของงานเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปทำเองนะครับผม ก็ให้ผมออกแบบการเสริมแรงแล้วก็ เอ่อ ไล่เจียเก็บให้ก็แค่นี้นะครับผม ชิ้นงานก็ไม่ได้ทำสีอะไรนะฮะ อ่า นี่เราก็มาไล่เชื่อมเติมเลยครับ เติมทั้งด้านข้างเลยนะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำอีกข้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นการลองดูก่อนนะครับ ข้างหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดมาอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะทำงานลักษณะเดียวกันครับ ก็จะแทงเหล็กเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็เชื่อมเติมเนื้อให้มันนูนๆเพิ่มมาครับผม เราก็จะพลิกเชื่อมทั้ง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เชื่อมให้มันเต็มให้หมดเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับผมก็จะมาตัดเหล็กอีกชิ้นหนึ่งครับผม นี่ผมก็จะเว้าก่อนครับ เว้าองศาให้มันเข้ารูปเข้ารอยตามเดิมครับผม อ่า ก็ไล่ไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวัดจากถ่ายขนาดจากฝั่งนั้นมานะครับผมว่าขนาดเท่าไหร่นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายขนาดเลย เอาวัดก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขีดเส้นนะครับผม เราก็จะถ่ายจากองศาที่เราได้ขีดไว้นะครับ มาประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ทำการขีดเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดกันเลยครับผม ก็จะตัดตามเส้นเลยนะครับผม ประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็ตัด ตัดให้ขาดครับ เราก็มาไล่เชื่อมเหมือนกันครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผม งานนี้แข็งแรงแน่นอนครับ <laughs> อ่า เพราะว่าผมใช้เหล็กฉากแล้ว ถ้ามันไม่แข็งแรงอีกผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วครับ <laughs> อ่า นี่ก็ค่อยๆเล็มครับ ค่อยๆเว้าครับ เว้า เว้าให้มันได้เหลี่ยมได้มุมครับผม ก็ชิ้นงานที่เขามาให้ผมครับ คือของเดิมที่เขาแก้มาเขาใส่เหล็กเป็นสแตนเลสแผ่นงอตามรอยเงี้ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้ช่วยให้งานแข็งแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวขวางเพื่อให้ชิ้นงานโครงสร้างมันแข็งแรงครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงครับ อันนี้งานการเชื่อมประกอบก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมเก็บกันเลยนะครับผม มาลุยกันเลย ก็มาแท็กกันเลยฮะ เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมแท็กไว้จุดหนึ่งก่อนนะครับผม อ่า แล้วค่อยแท็กไปเรื่อยๆครับ ก็ค่อยไล่ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมเต็มเลยนะครับผม อ่า ไล่ไปก่อนครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันดึงครับผม ก็ค่อยๆใช้เชื่อมไล่ไปนะครับผม เพราะว่าชิ้นงานชิ้นนี้ครับ ทางเจ้าของงานเขาอยากได้ความแข็งแรงครับ แต่ว่าความสวยงามก็เป็นรองไปก่อนนะครับผม อยากให้งานมันแข็งแรงฮะ ก็เขาบอกให้เอาเหล็กใหญ่ๆเลย <laughs> อันนี้ก็ไล่เชื่อมเก็บเลยครับผม ก็เสร็จแล้วครับผม การวางนะครับ การวางเหล็กฉาก เอ่อ ใส่ทั้งสองฝั่งนะฮะ ชิ้นงานก็จะโครงสร้างก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม นี่ก็เริ่มเริ่มเคาะสแลกออกแล้วนะครับ ไล่เก็บไปเรื่อยครับผม แล้วก็เคาะสแลกเพื่อดูว่าชิ้นงานเรามันโอเคหรือยังนะครับผม อ่า นี่ถ้าได้เชื่อม เอ่อ เชื่อมมิกมาช่วยนะครับผมว่าชิ้นงานผมมันก็จะดีขึ้นกว่านี้เลยครับผม ก็รอสปอนเซอร์ตู้มิกเข้าก่อนนะครับ <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไล่เชื่อมเลยครับ ไล่เชื่อมตามปลายนะครับผม ชิ้นงานจะได้แข็งแรงนะครับ อ่า แล้วก็พลิกดูนะครับว่าชิ้นงานโอเคหรือยัง ถ้าขาดตกบกพร่องไหนเราก็ไล่ๆเก็บไปเรื่อยๆครับผม ชิ้นงานจะได้ออกไปใช้งานได้แข็งแรงครับ ทนทานครับผม อ่า แล้วก็เล็งดูครับ โอเคหรือยังครับ ถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองเทสวางนะครับ ว่าตำแหน่งได้ไหมครับ ถ้าตำแหน่งได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเจียเก็บเลยนะครับผม อ่า ค่อยๆไล่ครับ ต่อมาครับผมก็มาทำการเจียเก็บชิ้นงานเลยนะครับผม อ่า ก็จะเจียไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันเลี่ยมแบบเนียนจนเกินไป คือแบบให้มันมีเนื้อ ไม่ ไม่ใช่ว่าเราเชื่อมเท่าไหร่เราเจียเนื้อเอาไว้เท่านั้นนะครับผม ก็ต้องเจียแค่พอเลี่ยมพอครับ ไม่ถึงกระทั่งว่า ไม่ ไม่กระทั่ง <laughs> ว่าเจียเท่าที่เราเชื่อมมาหมดเลย ไม่งั้นจะไม่มีเนื้อครับ แล้วจะทำให้ชิ้นงานนะครับชำรุดง่ายครับ ขาดง่ายอะไรประมาณนี้ครับผม อ่า จะประมาณนี้เลย ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ชิ้นงานของเรานะครับผม เหลือก็เหลือแค่เจียเก็บชิ้นงานเล็กน้อยครับ อ่า แล้วเดี๋ยวส่วนการทำสีนะครับ ทางเจ้าของงานเขาอาจจะไปทำสีเอง ไม่งั้นก็อาจจะไปอบก็ได้ครับ เป็นอบ อบสีเดิมมันอะไรประมาณนี้ครับผม เราใช้ใบปัดกระดาษทรายเก็บรายละเอียดเลยนะครับผม เก็บพวกรอยคราบสนิมอะไรประมาณนี้ครับผม อ่า เพื่อที่จะไปทำสีง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับผม อ่า ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเจียไปเลย เจียใบกระดาษทรายอีกหนึ่งครั้งครับผม ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม <laughs> อ่า ชิ้นงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เสริมไปทั้งหมดสองฝั่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ